หลังจากที่มีรูปนี้ของลิซ่าออกมาก็สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะครั้งนี้ลิซ่าเปลี่ยนสีผมเป็นสีชมพู ซึ่งจากเดิมลิซ่าทำสีผมเป็นสีน้ำตาลออกทองๆหน่อยนะ แน่นอนว่าหลังจากลิซ่าลงภาพนี้ใน IG ไปแค่ 14 นาที ก็มีแฟนๆทั้งชาวไทยและต่างชาติ กดหัวใจกดไลค์รัวๆไปที่ 1 ล้านไลค์ และพอครบ 1 ชั่วโมงยอดกดไลค์พุ่งไป2,600,000 ไลค์แล้วเรียกว่าปังจริงๆ และเราจะไปส่องชุดนี้ของลิซ่ากันว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เสื้อสีชมพูตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาท กระเป๋ายี่ห้อเซลีนราคาประมาณ 77,550 บาท บันดานาราคาประมาณ 8,300 บาท สร้อยคอราคาประมาณ 8,200 บาท สร้อยข้อมือทั้ง 3 เส้นราคาประมาณ 665,940 บาท รวมชุดนี้ของลิซ่าราคาประมาณ 773,990 บาท และเราจะไปดูภาพล่าสุดของลิซ่า พอแฟนๆเห็นภาพนี้ของลิซ่า ต่างพากันแซวลิซ่าว่าลุคนี้ของลิซ่าเท่มากๆ และเราจะไปดูเครื่องสำอาง MAC ที่เป็นคอลเลคชันที่ลิซ่าร่วมออกแบบ ซึ่งจากไลฟ์ในช่อง YouTube ของเครื่องสำอาง MAC ลิซ่าบอกว่าลิซ่าสร้างสรรค์มาจากสิ่งที่ลิซ่ารักตั้งแต่เฉดสีไปจนถึงเนื้อของผลิตภัณฑ์ลายดอกไม้ ที่ตั้งชื่อตามแมวที่ลิซ่าเลี้ยง การร่วมงานครั้งนี้เป็นเหมือนการสานฝันของลิซ่า และลิซ่าเป็นแฟนตัวยงของเครื่องสำอาง MAC มานานมากๆแล้ว ซึ่งสินค้าคอลเลคชันนี้จะวางขายในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ และเราจะย้อนไปในปี 2019 ชื่อของลิซ่าแบล็คพิงค์เคยเป็นข่าวโด่งดังหลังจากมีคนตาดี เห็นลิซ่าไปโผล่ที่บขส.จังหวัดบุรีรัมย์ ล่าสุดเรื่องราวดังกล่าวก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกครั้งเมื่อมีแฟนคลับรายหนึ่ง ได้เผยภาพที่เคยถ่ายเก็บไว้เมื่อ 4 ปีก่อนเมื่อปี 2017 เดือนมกราคม ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับนาทีเจอลิซ่าที่บขส.บุรีรัมย์พร้อมเล่าสั้นๆว่าเจอลิซ่าอยู่บขส.บุรีรัมย์เดินและผ่านลิซ่าเพื่อมองหน้าจนลิซ่าขำโชว์เด๋อมากและยังบอกอีกว่าเก็บรูปมา 4 ปี 555 สำหรับเหตุการณ์ในภาพนี้ลิซ่าได้เดินทางกลับไปเยี่ยมตากับยายที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดบุรีรัมย์แต่ขากลับไฟเครื่องบินเต็มทำให้ลิซ่าต้องนั่งรถทัวร์กลับมายังกรุงเทพนั่นเอง